สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับเว็บไซต์ freepik นะครับหรือว่าอยากจะได้เว็บไซต์ดาวน์โหลดรูปภาพเป็นแบบบริการรายเดือน พวกนี้คลิปนี้มีคำตอบนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดให้กับช่อง DIY DesignSkill ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องเล่าก่อนว่าเว็บไซต์ freepik เนี่ยเป็นเว็บไซต์สำหรับดาวน์โหลดรูปภาพนะครับดาวน์โหลดไฟล์ vector ซึ่งก็มีทั้งดาวน์โหลดฟรีดาวน์โหลดเสียเงินนะครับก็หลายคนที่เป็นกราฟิกก็รู้กันอยู่แล้วแหละว่าเว็บไซต์ freepik มันมีไว้ใช้งานอะไรเนาะก็เว็บไซต์ freepik เนี่ยก็ก่อกำเนิดรายได้ให้กับคนที่ทำงานกราฟิกเนี่ยมาเยอะแล้วเหมือนกันตัวผมก็เหมือนกันนะครับหน้าตาของเว็บไซต์ freepik เนี่ยก็เหมือนกับพวก Microstock ทั่วๆไปนะครับเว็บ Microstock เนี่ยก็เป็นเว็บพวก Shutterstock เว็บพวก Adobe Stock นะครับแต่ว่าจุดเด่นหรือว่าข้อแตกต่างของการใช้งาน freepik เนี่ยคืออันนี้คือส่วนตัวนะไม่ได้อันนี้จากการใช้งานของตัวเองนะครับคิดว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากใช้งานพวกภาพที่ หลากหลายพื้นขาวเป็น object เป็นชิ้นๆอะไรพวกเนี้ยอันนี้หาได้ใน Adobe Stock หรือว่า Shutterstock อ่ะจะหาง่ายกว่าแต่ว่าถ้าเป็นในเว็บไซต์ freepik เนี่ยจุดเด่นของมันเลยอ่ะผมคิดว่ามันมีดีไซน์สำเร็จรูปที่เป็น template อ่ะเยอะแล้วก็ Quality ของงานเขาคัดมาแล้วนะครับไอตัวเว็บไซต์ freepik เนี่ยเขาคัด Quality โหดเหมือนกันเพราะว่าผมเองก็ขายภาพอยู่ในเว็บไซต์นี้นะครับการที่จะลงภาพไปได้เนี่ยจะต้องส่งทีละ10ภาพแล้วเขาก็มีการตรวจที่ละเอียดเหมือนกันใครที่จะมาขายเนี่ยเขาก็มีการต้องสอบอ่ะ20 หรือ 10 ภาพไม่แน่ใจนะก็ต้องผ่านเกณฑ์ของเขานะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง Quality อ่ะเราให้เว็บไซต์ freepik นะแต่ว่าความหลากหลายอ่ะตัว Adobe Stock กับตัว Shutterstock อ่ะมันมีมากกว่านะครับโอเคตัว freepik นะครับมันมีทั้งฝั่งของที่เป็น Premium แล้วก็ฝั่งของฟรีดาวน์โหลดนะครับก็ฟรีดาวน์โหลดไม่แน่ใจว่าณตอนนี้ยังต้องใส่เครดิตหรือเปล่านะครับแต่ว่าเพื่อความแน่ใจในการใช้งานเนี่ยอันนี้ใครที่โหลดฟรีของเขาไปใช้อ่ะอย่าลืมเช็ค license หรือว่าลิขสิทธิ์ที่เรียบร้อยนะครับไม่เช่นนั้นอาจจะโดนฟ้องก็ได้เพราะว่ามันมี contributor หรือว่าคนที่ขายภาพอยู่ใน freepik เนี่ยที่เป็นคนไทยก็เป็น community ที่ใหญ่เหมือนกันนะครับก็ถ้าโดนฟ้องเนี่ยไม่คุ้มกันอันนี้ก็ต้องบอกตามตรงว่าถ้าสมมุติว่าถ้ามันเป็นผู้ขายที่เป็นต่างชาติอะการที่จะมานั่งฟ้องแบบรูป2รูปอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะไม่ทำก็ได้แต่ว่าถ้าบังเอิญเราแจ็คพอตไปโดนภาพของคนไทยอ่ะเราก็อาจจะโดนฟ้องได้เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้สนับสนุนให้ใช้งานแบบผิดลิขสิทธิ์นะครับคลิปนี้เราจะใช้แบบถูกลิขสิทธิ์ในเว็บไซต์ของ freepik นะครับมันจะมีในส่วนของที่เป็น Premium กับ User แบบฟรีดาวน์โหลดนะครับเมื่อกี้บอกไปแล้ว Premium เราจะสังเกตว่ามันจะมีรูปมงกุฎนะครับรูปมงกุฎของภาพนะครับสมมุติว่าเรา search ว่า online shopping นะ ตัว resource ที่เราได้นะครับ ก็จะเป็นภาพที่ฟรี แล้วก็ภาพที่เป็น premium สังเกตได้จากมงกุฎที่ผมบอกไปนะครับ มันก็จะปนๆกันมา แต่ว่าในเว็บไซต์ Freepik เนี่ยเขาก็จะมีให้ฟิลเตอร์ เป็นพวกฟรี premium vector photo หรือว่า PSD นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรา สังเกตว่ามันจะไม่มีภาพที่เป็น isolate ภาพเดียวๆ เหมือนใน Shutter เลย เพราะว่าเว็บเนี้ยถ้าส่งภาพแบบนั้นอ่ะ มันขายไม่ใช่มันขายไม่ได้ เขาตรวจไม่ให้ผ่านไม่ให้ลงขายนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างเป็นเว็บที่มีภาพสำเร็จรูปมาประมาณหนึ่งให้เราได้ใช้งานนะครับ ประมาณนี้สำหรับการใช้งานหลักๆ หรือว่าการใช้งานเบื้องต้นนะถ้าเราลองคลิก ตัวที่เป็น premium ดูนะครับ จะสังเกตว่ามันจะไม่มีให้ download ฟรีนะครับ มันจะต้องซื้อแพ็กเกจของเขาก่อนเป็น premium resource นะครับ แต่ว่าราคาของเว็บ Freepik เนี่ย ในตลาดของการซื้อภาพขายภาพไฟล์ vector Freepik เป็นเว็บไซต์ที่มีราคาถูกที่สุด อันนี้ผมกล้าการันตีเลยจากการใช้งานนะครับ มันถูกมากๆเลย เราไปดู pricing กันว่ามันราคาเท่าไหร่เนาะ ตัว pricing มันอยู่ที่ตีซะประมาณ 7 ยูโรต่อเดือนนะครับ หรือว่า 63 ยูโรต่อปี 63 ยูโรเท่าไหร่ ประมาณ โอ้โห ราคาตอนนี้ถูกมาก ซึ่งราคาเฉลี่ยของมันแล้วเนี่ย มันก็จะอยู่ที่ 2,000 กว่าๆถึง 3,000 กว่าๆเนาะ ซึ่งถ้าใครไม่ได้ส่วนลดเลยพลาดกดไปอ่ะ มันก็จะประมาณ max ของมันเลยน่าจะประมาณ 4,000 นะ ถามว่าแพงไหม ถ้า 4,000 ตีสแม็กเลย 4,000 หาร 12 อ่ะ ก็ตกประมาณแบบ300 กว่าบาทเอง ตกวันละ 10 บาทนะครับ ซึ่ง download ภาพได้ 100 รูปต่อ 1 วัน ซึ่งเดือนหนึ่งก็ได้ก็ 3,000 ภาพต่อ 1 เดือนนะครับ มันโหลดไม่หมดหรอก ถ้าเป็น Shutterstock Package ที่ใหญ่อ่ะ มันก็ตกประมาณ 1,000 รูปอะไรเงี้ยต่อเดือน ซึ่ง Freepik เนี่ยถือว่าเยอะมากๆนะครับ แพงไหมไม่แพงหรอก เรารับงานไม่กี่ชิ้นอะชิ้นเดียวเผลอๆก็ได้ค่าแพ็กเกจภาพแล้วนะครับ แล้วก็ถูกลิขสิทธิ์ด้วย อันนี้ก็สนับสนุนเขานะครับ อีกอย่างหนึ่งข้อดีของเขานะครับ ข้อดีของการซื้อแพ็กเกจที่เนี่ย หลายคนยังไม่รู้ว่า Freepik อ่ะเขามี Flaticon ด้วย Flaticon เวลาที่เราอยากได้ icon ต่างๆ สามารถมา download ได้นะ มีทั้ง icon สติกเกอร์อะไรพวกเนี้ย พวก interface icon นะครับ สาย UI UX เนี่ย น่าจะได้ใช้งานกัน หรือว่ากราฟิกดีไซเนอร์อยากได้ icon ไปประกอบงานอะเว็บไซต์เนี้ยก็ครบเหมือนกันเนาะ อย่างสมมุติว่าเมื่อกี้เรา search ว่า online shopping อ่ะก็จะได้เป็น icon ซึ่ง icon ของเขาอะเยอะมากเลยนะ อย่างเมื่อกี้โหลด download ของ Freepik มันมีอยู่ 40,000 resource ไอตัว Flaticon อะมีอยู่ 28,000 resource ซึ่งคุ้มมากๆ ซึ่ง icon ในนี้ก็ download กันไม่หวั่นไม่ไหวอ่ะมันเยอะมากจริงๆแล้วผมก็ใช้งานทั้งสองฝั่งนะครับมันก็คุ้มมากๆแหละอีกอย่างหนึ่งอ่ะ Freepik อ่ะงาน commercial อ่ะไม่แน่ใจว่าใช้งานได้หรือเปล่านะแต่ว่าคิดว่าไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำงานให้ลูกค้าเราซื้อภาพคุ้มกว่าอันนี้ย้ำหลายรอบแล้วจริงๆนะครับเพราะว่ามันอันตรายจริงๆมันไม่คุ้มกันหรอกประมาณนี้นะครับสำหรับเว็บไซต์ Freepik Freepik ก็เป็นที่หนึ่งในใจผมแล้วก็ที่หนึ่งในใจหลายๆคน มานานพอสมควรแล้วมันเป็นเว็บไซต์ที่ถูก download ง่ายแล้วก็ friendly กับผู้ใช้นะครับยังไงสุดท้ายนี้ก็ยังอยากจะฝากว่าใช้งานของแท้ใช้งานของลิขสิทธิ์มันถูกต้องแล้วก็ดีที่สุดนะครับอีกอย่างสำคัญมากๆคือการรับ download ภาพหรือว่าการ เอาไฟล์เข้าไปขายต่อตามเงื่อนไขจริงๆแล้วมันทำไม่ได้นะครับแต่การตรวจสอบมันก็ทำได้ยากที่พูดอย่างนี้ไม่ได้สนับสนุนนะแต่ว่าถ้ามันโดนขึ้นมาจริงๆอ่ะมัน หนัก นะครับมันหนักพอสมควรเพราะฉะนั้นเดินให้ถูกทางตั้งแต่ตอนแรกนะครับใช้งานให้ถูกทางใช้งานตามเงื่อนไขที่เขากำหนดมาก็จะดีกับตัวเราแล้วก็ดีกับลูกค้าเราด้วยลูกค้าเราก็ไม่โดนมาฟ้องอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับก็ยังไงคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ